สวัสดีครับ วันนี้ช่องบ้านมือสอง by ไพวัน วันนี้มารีวิวบ้านเดี่ยว 2 ชั้น หมู่บ้านวรารมย์81 บางบอน5 เฟส1 ซอย2/3 แขวงบางบอนเหนือ เขตบางบอน กรุงเทพมหานคร หลังนี้รีโนเวทเสร็จแล้ว 100%หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย มีเนื้อที่ 54 ตารางวา 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถในบ้าน บ้านเลขที่ 5/76
รั้วหน้าบ้านทำใหม่ ประตูหน้าบ้านทำใหม่ ปลูกต้นสนหอม ประดับรั้วหน้าบ้าน ได้ทั้งความสวยงาม ได้ทั้งกันยุง
เปิดประตูเข้ามาจะเป็นที่จอด โครงสร้างเป็นเหล็ก หลังคาเมทัลชีตตกแต่งโคมไฟดาวไลท์สวยงาม
รั้วด้านข้าง เสริมระแนง เพิ่มความเป็นส่วนตัว ทางนี้ก็เป็นโซนสีเขียวปลูกหญ้า
ข้างบ้านฝั่งนี้จะมีทางเดินไปห้องครัว มีประตูเข้าห้องครัวจากข้างบ้านได้เลย ข้างบ้านอีกฝั่งก็เสริมระแนงปลูกต้นไม้ประดับสวยงาม
มีทางเดินวางกระเบื้องสี่เหลี่ยมพื้นเป็นหินกรวด ตัดกันอย่างลงตัว ทางเข้าประตูหลักหน้าบ้านจะยกระดับมีบันได 4 ขั้น ประตูเข้าบ้านเปลี่ยนใหม่เป็นประตูกระจกอลูมิเนียมกรอบดำตัดกับผนังสีขาวดูลงตัว
เปิดประตูเข้ามาในบ้านจะเป็นห้องโถง ฝ้าเป็นฝ้าหลุมตกแต่งไฟสวยงาม
ตอนนี้วางชุดเก้าอี้สไตล์มินิมอลสีขาว ตัดกับผนังระแนงร่องลึกสีลายไม้ทำให้ดูโดดเด่น
ฉากกั้นบันไดก็ตกแต่งด้วยระแนงร่องลึกสีลายไม้
ตรงนี้คือเป็นห้องน้ำ เราก็ย้ายห้องน้ำไปอยู่หลังบ้าน ทำให้ได้พื้นที่ในบ้านดูโล่งขึ้น
ตรงนี้ก็สามารถทำเป็นห้องนอนหรือห้องรับแขกได้ แต่ตอนนี้ทางเราทำเป็นห้องรับแขกใส่ชุดเฟอร์นิเจอร์ ใส่ทีวีเข้าไปพร้อมตกแต่งฉากหลังทีวีดูลงตัวสวยงาม
เราตกแต่งเป็นแนวทาง ถ้าลูกค้าชอบก็สามารถคุยกันได้ครับ เจ้าของขายเอง แถมใจดีอีกต่างหาก ทางนี้ก็จะเป็นทางไปห้องครัวกับห้องน้ำครับ โซนหลังบ้านเราต่อเติมใหม่ทั้งหมด
ห้องครัวเราจะทำเคาน์เตอร์รูปตัว L ตกแต่งไฟสวยงาม มีประตูออกไปข้างบ้าน ตรงนี้ก็ทำเป็นที่ตากผ้าข้างบ้านได้ครับ ตรงนี้ทางเราออกแบบมาให้เป็นโซนซักล้าง มีก๊อกน้ำ มีท่อน้ำทิ้ง สามารถเอาเครื่องซักผ้ามาวางได้เลยครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่าง ปูกระเบื้องใหม่ ตกแต่งสวยงาม เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมด
ฝ้าห้องน้ำตกแต่งด้วยระแนงล่องลึกใส่ไฟซ่อนสวยงาม
ออกจากโซนหลังบ้าน จะพาขึ้นชั้น 2 บันไดเราก็จะปูเป็นกระเบื้อง SPC สีลายไม้ ตัดกับสีขาวดูมินิมอลลงตัว
ขึ้นมาชั้น 2 จะมี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ
เราจะมาห้องนอนเล็กก่อนนะครับ ห้องนอนเล็กห้องที่ 1 จะอยู่โซนหน้าบ้าน มีหน้าต่าง 2 บานทำให้ดูปลอดโปร่ง
ออกจากห้องนอนเล็กห้องที่ 1 จะพามาดูห้องนอนเล็กห้องที่ 2 จะอยู่โซนหลังบ้านเหมือนกันกับห้องนอนเล็กห้องที่ 1 ทุกอย่างครับ
ทั้งขนาดทั้งรูปแบบครับ
ออกจากห้องนอนเล็กห้องที่ 2 ขวามือจะเป็นห้องน้ำชั้น 2 ครับ ปูกระเบื้องใหม่ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดเหมือนห้องน้ำชั้นแรกครับ แต่จะมีขนาดใหญ่กว่า มีโซนเปียกโซนแห้งครับ
ออกจากห้องน้ำชั้น 2 ขวามือจะเป็นห้องนอน master ครับ จะมีขนาดใหญ่กว่าห้องนอนเล็ก 2 เท่าเลยครับ ห้องนี้ก็มีหน้าต่าง 3 บาน มีประตูออกไประเบียงหน้าบ้าน
ตรงนี้ก็วางเตียงนอน 6 ฟุตได้สบายๆครับ ผนังหัวเตียงก็ทำเป็นร่องลึกสีไม้ มีไฟประดับหัวเตียงครับ
เปิดประตูออกมาก็เป็นระเบียงหน้าบ้านครับ หลังนี้ยังว่างครับ ขายเพียง4,500,000 บาท เจ้าของขายเองคุยง่าย สนใจมีรายละเอียดใต้คลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ